13วันลองรักอัลฟาตอนที่ 4 ช่วยผมด้วย มีใครอยู่ในห้องไหมครับ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย เขาเรียกคนในห้องที่ตนกำลังทุบประตูรัวๆ พร้อมหันมองด้านหลังเพื่อหลิวหยางตามมาทัน และหลิวหยางก็เดินตามมาทันจริงๆ ทำให้ร่างบางร้อนใจ รีบทุบประตูรัวหนักกว่าเดิม ต่อให้ทุบจนมือแดงก็ไม่สนใจ เพราะจะวิ่งอีกก็คงไม่ไหวแล้ว แต่ทว่าจู่ๆประตูกลับถูกเปิดออก เซียวลี่อินจึงรีบเข้าไปพร้อมปิดประตูทันที อะไรเนี่ย คุณเป็นใคร เจ้าของห้องเอ่ยถามอย่างไม่สบอารมณ์ พลางนึกขึ้นได้ว่าเพิ่งเจอคนที่บุกรุกห้องคนนี้ที่ผับข้างล่าง พอนึกได้ว่าก่อนหน้านั้นได้เจอโอเมก้าตัวนี้ที่ผับ กลิ่นหอมของมะลิก็ลอยมา นี่นายกำลังฮีทนี่ ออกไปเลยนะ อย่ามาปล่อยฟีโรโมนในห้องฉัน ฉันช่วยอะไรนายไม่ได้หรอก ไปให้คนอื่นช่วยเถอะ ร่างสูงบอกพร้อมยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาปิดจมูก อีกมือก็ยื่นไปจับที่ลูกบิดประตูเพื่อเปิด เขาต้องการให้โอเมก้าตัวนี้ออกไป แต่มือบางที่สั่นเทากลับรีบคว้าแขนของร่างสูงเอาไว้ คุณช่วยอยู่เงียบๆจะได้ไหม ผมขอเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วจะออกไป เซียวลี่อินบอกด้วยความลนลาน หวังหมิ่นขมวดคิ้วเข้มเข้ามาจรดกัน จากนั้นก็สะบัดแขนแรงเพื่อให้มือของเซียวลี่อินหลุดออก พลางยืนชักสีหน้าเคร่งขรึม แล้วหันไปทางอื่น ร่างบางรู้ดีว่าตอนนี้เขากำลังมารบกวนคนตรงหน้า แต่ว่าจะออกไปตอนนี้เลยก็คงจะไม่ได้ แต่ด้วยความที่รู้สึกเกรงใจเจ้าของห้อง จึงหันมามองตาแมวที่ประตูเพื่อดูว่าเขาพอจะออกจากห้องนี้ได้หรือยัง แต่ทว่าสิ่งที่เห็นคือหลิวหยางกำลังเดินตรงมาทางนี้ ทำให้รู้ได้เลยว่าหลิวหยางรู้ว่าเขาอยู่ในห้องนี้ เซียวลี่อินสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงเคาะประตูดัง มือบางถูกยกขึ้นมาปิดปาก พร้อมน้ำตาที่ไหลออกมา นี่คงเป็นชะตาของเขาสินะ คงหนีไม่พ้นคนเลวอย่างหลิวหยางแล้วสิ นั่นใคร เจ้าของห้องที่ชื่อหวังหมิ่นเอ่ยถาม ทำให้ร่างบางหันมามองร่างสูง และได้เห็นว่าอีกฝ่ายเอามือปิดจมูกเอาไว้อยู่ คงจะเป็นเพราะฟีโรโมนของเขาที่ปล่อยออกมา ทำให้หวังหมิ่นต้องคอยอดทนไปด้วย อย่าเปิดนะคะ ผมขอร้อง ท่าทางของเซียวลี่อินทำให้เจ้าของห้องพอจะเดาได้ว่าอะไรเป็นอะไร และรู้ว่าคนที่เคาะประตูคงจะเป็นหลิวหยาง เพราะเขาเพิ่งเห็นที่ผับว่าหลิวหยางพยายามทำอะไรกับโอเมก้าคนนี้ แต่ร่างบางขอร้องแล้ว ร่างสูงก็ยังเลือกที่จะเปิดประตูอยู่ดี หวังหมิ่นเอามือที่ปิดจมูกลง และเปิดประตูออกกว้าง พร้อมเอ่ยถาม นาย มีธุระอะไร แล้วรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ เขาทำเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เลยถามหลิวหยางออกไปแบบนั้น แต่หลิวหยางที่เหมือนจะรู้ทันนั้นก็แสยะยิ้มออกมา บังเอิญจังเลยนะ ทำไมต้องเป็นนายด้วยวะหวังมิน พูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ อย่ามาไขสือ เอาตัวคู่มั่นของฉันคืนมา เมื่อหลิวหยางเอ่ยแบบนั้น หวังมินก็แอบส่งสายตาไปมองคนที่หลบอยู่หลังประตู เสี่ยวลี่อินส่ายหัวไปมาพร้อมน้ำตาไหลไม่หยุด อาการฮีทก็เริ่มทำให้เขาเสียการควบคุมตัวเองลงเรื่อยๆ กลิ่นฟีโรโมนก็ยังถูกปล่อยออกมาไม่มีพัก ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายมาทวงคู่มั่นของตัวเองกับฉันทำไม แต่ที่นี่ไม่มีคนที่นายตามหา กลับไปซะ พูดจบก็ดึงประตูปิด แต่หลิวหยางกลับเอามือมาดันประตูไว้ไม่ให้ปิด เพราะในขณะที่ประตูขยับ เขาดันได้กลิ่นฟีโรโมนพอดี ฉันได้กลิ่นฟีโรโมน มีโอเมก้าอยู่ในห้องนายใช่ไหม หลิวหยางถามพร้อมสูดดมกลิ่นไปด้วย เขามั่นใจว่านี่คือกลิ่นฟีโรโมนของเซียวลี่อิน เพราะกลิ่นพวกนี้จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัว และจะไม่ซ้ำกับของโอเมก้าตนอื่น นี่กลิ่นคู่นอนของฉัน นายจะมามั่วว่าเป็นคู่มั่นของนายไม่ได้ หวังมินออกแรงดันประตูจะปิดอีกครั้ง แต่มือของหลิวหยางก็ดันประตูกลับเข้ามาอย่างไม่คิดยอมกัน งั้นก็ให้ฉันดูหน้าคู่นอนของนายหน่อย เขาโป๊อยู่ ทำแบบนี้มันเสียมารยาทเกินไปไหม หวังมินมองจ้องอีกฝ่ายด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวและดุดัน พร้อมแผ่รังสีอำมหิตใส่ ถึงขนาดที่ว่าคนเป็นอัลฟาด้วยกันอย่างหลิวหยางยังต้องยอมถอย หลิวหยางค่อยๆปล่อยมือออกจากประตู ก็ได้ แต่ถ้าหากฉันรู้ว่านายเอาคนของฉันไปแล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจะทำไม นายจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ ประโยคที่ถูกเอ่ยขัดขึ้นมาทำเอาหลิวหยางตอบกลับไม่ได้ เพราะเขารู้ดีว่าอีกฝ่ายเหนือกว่า แล้วจะไปทำอะไรได้ ฉันจะไปก็ได้ เชิญ ประตูถูกปิดใส่หน้าหลิวหยางด้วยความรวดเร็ว ถ้าขืนเอาแต่ยืนคุย คงได้เกิดอาการรัดก่อนแน่ เพราะกลิ่นฟีโรโมนกำลังเล่นงานให้อัลฟาหนุ่มตนนี้ เกิดความต้องการทางเพศเป็นอย่างสูง ฉันช่วยได้แค่นี้ อยากจะออกไปเมื่อไหร่ก็เชิญ พูดจบก็รีบวิ่งไปที่หน้าประตูห้องนอน เปิดและเข้าไปหลบอยู่ในนั้น งั้น ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ก็รู้ว่าที่พูดไปอีกฝ่ายคงจะไม่ได้ยิน เพราะเสียงของเขานั้นแผ่วเบามาก แต่ก็ถือว่าเจ้าของห้องนี้เป็นคนดีคนหนึ่ง ที่ไม่คิดเอาเปรียบด้วยการทำร้ายโอเมก้าที่กำลังฮิตอย่างเขา ร่างบางเดินลากขาที่อ่อนแรงของตัวเองไปหาห้องน้ำ ความกว้างของห้องนี้มันทำให้เซียวลี่อินหาห้องน้ำได้ยากหน่อย แต่ก็หาจนเจอ เมื่อเข้าห้องน้ำได้ก็รีบถอดเสื้อผ้าออก เปิดน้ำจากฝักบัว และเอาตัวเองเข้าไปยืนใต้น้ำเพื่อให้น้ำนั้นชำระล้างร่างกาย และระบายความร้อนรุ่มออกไปให้หมด แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ร่างบางหันหน้าเข้าหากำแพงห้องน้ำกำหมัดกัดฟันร้องตะโกนออกมาด้วยความทรมาน นี่เป็นครั้งแรกที่มีอาการฮีทเซียวลี่อินไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะดีขึ้น แต่ยิ่งรู้สึกทรมานมากเท่าไหร่ ทางด้านหวังหมิ่น ตอนนี้เขายืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน เมื่อกี้พอเปิดประตูได้ ดวงตาก็ถูกเคลือบไปด้วยสีแดง ร่างกายทุกส่วนหยุดนิ่งไปชั่วครู่ และเขาก็รู้ตัวเองแล้วว่าตอนนี้กำลังเกิดอาการรัด อุตส่าห์รีบเข้ามาหลบในห้องแท้ๆ แต่ดันไม่ทัน ถูกอาการรัดเล่นงานเข้าจนได้ ในระหว่างที่เซียวลี่อินไม่รู้ว่าต้องจัดการกับตัวเองยังไง ประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออก ร่างบางที่เปลือยเปล่า ค่อยๆหันไปมองว่าใครที่เปิดประตูทำให้ได้เห็นร่างสูงของเจ้าของห้อง ยืนตาแดงก่ำมองจ้องมาที่ตน นายควรออกไป ไม่ควรมาปล่อยฟีโรโมนใส่ฉันแบบนี้ อาการรัดของอัลฟาเป็นยังไง พ่อแม่นายไม่เคยสอนหรือไงกัน ร่างสูงตะคอกใส่คนในห้องน้ำ เขาไม่ชอบเลยที่ถูกอีกฝ่ายทำให้เกิดอาการรัด เพราะหวังหมินรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ต้องทำ เขาไม่ได้อยากทำมันเอง นี่เป็นครั้งแรกของผม ช่วยผมด้วยนะครับ เซียวลี่อินยืนข่มอาการที่ทรมานเอาไว้ เขากลัวแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง สิ่งที่ถูกพ่อแม่สอนมา มันเอามาช่วยเหลือตัวเองในตอนนี้ไม่ได้เลย ความรู้สึกทรมานเหมือนคนกำลังจะตาย มันเริ่มกัดกินจนสติเลื่อนลอย บางครั้งก็รู้สึกว่าสติกลับคืนมา แต่บางครั้งก็เบลอไปหมด เซียวลี่อิน heat เพราะถูกยาปลุก heat ทำให้อาการหนักกว่าอาการ heat ทั่วไป และหวังหมินก็ดูออกว่าร่างบางโดนยามา ฉันให้โอกาสนายได้เลือกว่าจะอยู่ที่นี่ต่อ หรือออกไป 13 วันลองรักอัลฟาตอนที่ 5 เคลิ้มเพราะฟีโรโมน ฉันจะให้โอกาสนายได้เลือก ว่าจะอยู่ต่อหรือออกไป หวังหมิ่นไม่ชอบฝืนใจใคร หากร่างบางเลือกที่จะออกไป เขาก็จะจัดการตนเองจนกว่าจะหายรัด อย่างน้อยถ้าไม่มีกลิ่นฟีโรโมน เขาก็จะค่อยๆควบคุมตัวเองได้ ดังนั้นต้องให้ร่างบางออกไปจากห้องของเขาเสียก่อน ผมจะออกไปครับ เซียวลี่อินเดินโซเซมาทางประตูห้องน้ำด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า พลางก้มลงไปหยิบเสื้อผ้าของตัวเองขึ้นมา แต่ดันได้กลิ่นหอมหวานจากตัวของชายตรงหน้าที่ยืนขวางประตูอยู่ มันเป็นกลิ่นฟีโรโมนของอัลฟาที่ทำให้อดใจไว้ไม่ไหว ความหอมที่มาพร้อมความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกทำให้ร่างบางเริ่มเคลิ้มไปกับมัน เขาจึงเผลอเดินเข้าไปเกาะตัวร่างหนา พร้อมมุดหน้าเข้าไปหาอกแกร่ง เสียงสูดลมหายใจเข้าปอดดังไปฟอดใหญ่ พร้อมปลายจมูกที่แดงช้ำลากไล้สัมผัสอยู่ตรงกลางอกแกร่ง หอมจัง สติเลื่อนลอยจนดึงกลับมาไม่ได้แล้วในตอนนี้ เพราะฟีโรโมนของหวังหมิ่นทำให้เซียวลี่อินเคลิ้มไปหมด ถ้านายทำแบบนี้ ก็อย่ามาโวยวายทีหลังแล้วกัน หวังหมิ่นเองก็อดทนต่อการเล้าโลมแบบไม่ได้ตั้งใจของเซียวลี่อินไม่ได้เหมือนกัน พูดจบก็อุ้มร่างบางขึ้นมาในท่าเจ้าสาว เดินไปที่โซฟาหน้าทีวี แล้วนั่งลงโดยให้ร่างบางนั่งทับบนตักตัวเอง บอกมาว่านายชื่ออะไร หวังมินถามพร้อมมือที่ลูบไล้ไปทั่วกายบางที่ขาวเนียน สายตาก็จ้องมองคนบนร่างด้วยความเป็นประกาย สวย โอเมก้าหนุ่มคนนี้ สวยจริงๆ หวังมินอยากรู้ว่าคนที่กำลังจะติดสัตว์กับตัวเองในตอนนี้เป็นใคร และเขาจะสามารถจัดการกับคนคนนี้ได้หรือไม่ แต่ในเมื่อเป็นโอเมก้า แน่นอนว่าคนอย่างหวังมินต้องจัดการได้อยู่แล้ว แต่เขาจะไม่ยอมให้มีอะไรมาเป็นปัญหาต่อธุรกิจการงานเด็ดขาด คนที่รักงานและบ้างานอย่างเขานั้น เห็นเรื่องงานสำคัญกว่าเรื่องอื่นเป็นปกติ ผู้ชายที่มีสายเลือดอัลฟาอย่างเขานั้น เป็นที่ต้องตาต้องใจของโอเมก้าหลายคน เพราะถ้าใครได้หวังมินไปเป็นคู่พันธะ ก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารขนาดใหญ่ เหมือนซินเดอเรลล่าที่ได้พบเจอกับเจ้าชาย เซียวลี่อิน คือชื่อของผม เมื่อเขาเอ่ยบอกชื่อของตัวเองไป ก็ทำให้หวังมินขมวดคิ้วขึ้นมา เพราะถือว่าคนบนร่างยังมีสติอยู่บ้าง ไม่งั้นคงจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ นี่นายคือทายาทตระกูลเซียว ที่รวยที่สุดในบรรดาโอเมก้าทั้งหมดสินะ คุณรู้จักผม แน่นอน แต่ตอนนี้ฉันนึกอะไรสนุกสนุกออก นายสนใจไหมล่ะ เซียวลี่อิน คำเชิญชวนนั้นน่ากลัวกว่าที่คิด แต่อาการฮีททำให้สติของเซียวลี่อินมีไม่ครบถ้วน ดังนั้นสิ่งที่คิดได้ในตอนนี้ จึงมีแค่เรื่องที่ว่าจะทำอย่างไร ให้ตัวเองหายจากอาการทรมานที่เป็นอยู่ในตอนนี้สักที น่าสนุกจัง ปากสวยพูดพึมพำออกมา ร่างกายของเขาตอนนี้ร้อนรุ่มไปหมด ไม่รู้หรอกว่าอัลฟาหนุ่มคนนี้จะชวนเขาเล่นอะไร แต่ก็พูดเอาไว้ก่อนว่ามันน่าสนุก หวังหมิ่นยกยิ้มมุมปาก มันเป็นรอยยิ้มที่คาดเดาไม่ได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เคยจูบกับใครมาก่อนไหม หวังหมิ่นมองคนบนร่างด้วยสายตาที่หยาดเยิ้ม ฝ่ามือก็ไล่บีบนวดร่างบางไปทั่ว ไม่เคยครับ งั้นฉันจะสอน ขยับเข้ามาสิ จบคำที่เชิญชวน ร่างบางก็ใช้สองมือกดลงที่บ่ากว้าง พร้อมขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ร้อนเผา13 วันลองรักอัลฟาตอนที่ 6 ครั้งแรกที่ได้ปลดปล่อย ร่างสูงลุกออกไปด้วยความหัวเสีย แม้จะระวังมากขนาดไหน แต่ไม่คิดว่าจะพลาดกับโอเมก้าตัวนี้ได้ ตอนแรกหวังหมิ่นคิดวางแผนที่จะแย่งเซียวลี่อินมาจากหลิวหยาง ด้วยเหตุผลข้อที่หนึ่งต้องการหักหน้าแย่งคนที่จะมาเสริมธุรกิจของหลิวหยางออก เขาจะได้มีคู่แข่งน้อยลง เพราะหวังหมิ่นรู้ดีว่าหลิวหยางมั่นกับโอเมก้าที่รวยที่สุดด้วยเหตุผลใด ข้อที่สองที่คิดเผื่อเอาไว้ว่า นี่อาจจะเป็นแผนของเซียวลี่อินเอง ที่คิดจะจับอัลฟาที่รวยที่สุดในเมืองคิวอย่างเขา เขาจึงกะว่าจะฟันแล้วทิ้ง แต่ดันเผลอสนุกไปจนลืมป้องกัน โอเมก้าที่อยู่ในช่วงฮีทหนักแบบเซียวลี่อิน มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดลูกได้ง่ายมาก ดังนั้นถ้าเซียวลี่อินท้องขึ้นมา หวังหมิ่นก็จะต้องรับผิดชอบโอเมก้าตัวนี้ เซียวลี่อินนึกถึงคำที่แม่เคยบอกได้ขึ้นมาว่าต้องระวังและป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ แต่คิดได้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว เพราะน้ำเชื้อของอัลฟาหนุ่มร่างหนาได้ฉีดเข้าสู่ร่างกายของเขาไปแล้ว คุณจะรับผิดชอบผมใช่ไหมครับ ร่างบางกลัวอยู่ลึกๆ เพราะโอเมก้าที่ถูกทำให้ท้องและโดนทิ้งก็มีเยอะแยะ ตอนนี้เลยกลัวว่าตัวเองอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น เขาจะถูกทิ้งเหมือนที่เคยเห็นมาหรือเปล่า มือหนาคว้าบีบคางสวยเอาไว้แน่น พร้อมยิงคำถามใส่เป็นชุด นายมีแผนอะไรกันแน่ ทำไมต้องพาตัวเองที่ฮีทเข้ามาในห้องของฉัน หรือว่านี่เป็นแผนของหลิวหยาง แล้วมันสั่งให้นายทำอะไร บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณพูดเรื่องอะไร ผมไม่เข้าใจ เซียวลี่อินกลัวมาก จู่ๆคนตรงหน้าก็ดูน่ากลัว ต่างจากก่อนหน้าอย่างกับเป็นคนละคน อย่ามาทำเหมือนว่าฉันเป็นคนโง่ ที่กำลังหลงกลให้พวกนายนะเซียวลี่อิน ผมไม่ได้มีแผนอะไร แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหลิวหยางด้วย ปล่อยก่อนได้ไหมผมเจ็บ เขาบอกและพยายามแกะมือที่คางออก แต่จู่ๆอาการฮีทก็กลับมาอีกครั้ง ร่างกายเริ่มปล่อยฟีโรโมนออกมาอีกหน กลิ่นมะลิที่หอมเย็นมันคละคลุ้งไปทั่วห้อง อัลฟาที่แม้จะมีสติ แต่ดันอยู่ในอาการรักจึงห้ามตัวเองเพราะ
สวัสดีครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 4 5 6 นี้ก็มีช่วงที่โดนตัดออกไปเยอะเลยนะครับ ซึ่ง ตรงที่เดียตัดออกไปก็ได้ใส่เสียงตุ๊ด <laughs> เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยเนี่ยมันขาดช่วงนะมันขาดตอนตรงนี้ไปนะมีอะไรหายไปนะอะไรแบบนี้ แล้วก็ เยอะเหมือนกันนะตอนที่6อ่ะคือมันยาวมากนะแต่มันเหลือนิดเดียวเพราะว่ามันมีฉากที่ไม่สามารถเอามาลงในสื่อ YouTube ได้ก็เลยต้องตัดออกไปค่ะสำหรับใครที่อยากฟังเต็มและฟังจนจบเรื่องสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์นะทุกคนและใครที่ทำไม่เป็นไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็สามารถคลิกที่ลิงก์ LINE ที่เดียววางเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปเสียงอีกทีนะครับต้องบอกก่อนว่า นิยายเสียงเรื่องนี้ได้ทำการอัดจนจบแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีการวางขายอยู่กับ แอป MEB ครับใครที่อยากจะทดลองฟังก็สามารถกดที่ลิงก์นั้นเพื่อเข้าไปทดลองฟังดูได้เลยถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสนุกจังอยากซื้อก็สามารถช่วยสนับสนุนเดียได้ค่ะราคา159 บาทระยะเวลาในการพากย์ก็2ชั่วโมง45นาทีแต่2ชั่วโมง45นาทีเนี่ยเดียพากย์เป็นเดือนเลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็พยายามขายให้มันถูกที่สุดนะคะก็คือ159 บาทเองใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนก็ไปช่วยสนับสนุนเดียได้นะจ๊ะ ส่วนใน YouTube ก็จะมีการตัดออกเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีตอนพิเศษลงนะ ตอนพิเศษก็ต้องไปฟังเอาในเมปอีกเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าใครที่โอเค รับได้เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีอะไรต่างมาก เพียงแค่ตัดคำที่ไม่เหมาะสม เหตุการณ์ที่ไม่สมควรออกไปจาก YouTube เท่านั้นเอง แต่ว่าใครที่อยากฟังเต็มๆก็สามารถไปซื้อกันได้จ้า ไปช่วยสนับสนุนเดียได้นะทุกคน ได้ค่าน้ำค่านมค่าขนมค่าไฟก็ว่ากันไปค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนเดีย คนที่ส่งโดเนทมาให้เดียเห็นหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเดียก็ติดต่อกลับไม่ได้เนาะใครที่อยากติดต่อก็ทักไลน์มาหาเดียได้ แจ้งบอกเดียได้นะว่าเนี่ยให้โดเนทเดียนะอะไรนะ อย่างน้อยเดียก็ได้รู้เนาะใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม นิยายของเดียก็มีกลุ่ม Facebook กับกลุ่ม LINE นะทุกคนก็สามารถเข้าไปดูช่องทางการติดตามเดียที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดียววางเอาไว้ให้ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ เดียจะมาตอบทุกคำถามเลยครับ ส่วนบางคำถามที่เดียไม่ได้ตอบก็ไม่ใช่ว่าเดียไม่อ่านนะ เดียอ่านหมดเลย แต่ว่าตอบทุกคำถามก็อาจจะไม่ไหวนะคะทุกคน อันไหนที่แบบ ถ้าเป็นช่วงที่เดียว่างเดียก็คือแบบตอบหมดเลย <laughs> บางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ส่งอีโมจิ <laughs> อยากคุยกับนักฟังที่น่ารักทุกคนครับ ก็เลย พยายามสุดๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ ใครสงสัยอะไรอย่าลืมทักถามเดียได้นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย